We gon' let you know how we be in the club. Hey, Red Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm motherfucking.
สุดตูดฮะสี ปลาช่อนน้อยก็โดนฮะ สุดตูด
ไก่ย่างครับ เหยียบไก่ย่าง
อืม
โดนแล้วครับช่อนคลอง
นี่ไก่ย่าง แบบนี้ ฝากไว้ด้วยตัวใหม่
นี่ รอบแรกที่มากักนี่
กำลังจะออก
เร็วๆนี้เจอกันครับไก่ย่าง
แต่เสียงกัดโหดเลย ทั้งคลองมีตัวเดียวแหละ
มีอยู่ตีแล้วล้อ
ตัวเล็กก็ปล่อย
<laughs> กัดแล้วครับสายวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่งแล้วครับ นี่มันหยุดนะครับ สายวิ่งเยอะมาก กระโดดกระโดด อืม โอ้โหติดมุมปากเลยครับ ใสสวย พี่ไก่ ถ่ายอยู่วิ่งแม่งวิ่งเกือบหมดลอกอะสายอะ ครับ ติดมุมป่าเองครับ ดูว่าติดน้อยมาก ไซส์สวยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ปล่อยนะไซส์นี้เราไม่เอาไปอยู่แล้ว ติดนิดเดียวอ่ะติดหมิ่นปากเลยอ่ะ ครับปลาช่อนไซส์สวยครับ
โยกไปตรงไหนวะ
ปล่อยอ่ะนี่ใต้นี้เลย ไม้เดียวกอไม่ถึงเท่าไหร่เลย กัดเลย แต่มันกัดเบามากอ่ะ แต่สาย <laughs> กัดแล้วมันพาวิ่งหมดเลยนะ ปล่อยครับ แรงดีปลาตัวนี้ ไปแล้ว
ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ที นี่ เต็มปากเต็มคำครับผม สุดยอดสุดตูด ก่อบัวนะ เนี่ย
ตีผ่านไปเอง เนี่ยที่เพิ่งตีไปเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่
อุ้ย ไซส์ใหญ่อยู่นี่มา
ไก่ย่างนี่
เอ๊ะ ไซส์ไซส์ใช้ได้
เดี๋ยวปล่อย ไข่ด้วยท้องน่าจะท้องเนี่ย
นี่ครับมาตีเล่นๆไม่คิดว่าจะมีตัวกัดเต็มปากเลยครับผม
ปัง
เต่าครับเต่า
เต่าเต่านี่เต่า เต็มปากเลย
อืม
ดูไซส์นี่
หัวโตไปนิดนึง
ไซส์ธรรมชาติ บ่อธรรมชาติครับนี่
นี่บ่อมาสุดท้ายจะกลับบ้านแล้ว มาสุดท้าย นี้จะไปเท่าไหร่นะห้าตัวทั้งหมดห้าตัว
อย่างเฟี้ยว
ไปครับ
โอ้ย
ไปครับ
กูตีไม่แม่นเลยวะ เสร็จไอทีไอคิว
มานี่แหละ นี่ไงของจริง มันมี
วิ่งวิ่ง
อยู่อยู่อยู่วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่
ตึงตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้
ท้องเพียวด้วยนะไอ้สายพีเพียวด้วย
เรียบร้อยครับไซส์ใหญ่ครับ
เมื่อกี้จะไปอีกแต้มหนึ่งอันนี้อีกแต้มหนึ่งอะ
เฮ้ยมันกินอะไรมาวะลูกปลาไหลวะ
เออว่ะ
มันกินลูกปลาไหลสองลูกปลาไหล
นี่
ลูกปลาไหลลูกงูวะลูกปลาไหล
นี่ กินลูกปลาไหล
โอ้โหชิมนโหดจังวะ
นี่ครับ
สันลูกปลาไหลครับ
เท็กซัสอีกแล้ว ไซส์นี้ประมาณเจ็ดแปดขีดนะไซส์นี้
เจ็ดขีด
ประมาณนี้ ก็ได้อยู่คนเดียววันเนี้ย
สุดตูด
ขอแอคหน่อยแล้วกัน
ไม่รู้เลยได้ชโดอ่ะ
ก็ ปลายางสุดตูดครับนี่ ผลงานของปลายางสุดตูด
สวัสดีครับสุดตูด เต็มปากเต็มคำ ไซส์เล็กๆหนี มิดคอนั่นน่ะมิดคอ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ ตัวที่สี่แล้วนะ ตัวที่สี่แล้วครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับสุดตูดกบยางสุดตูด ปล่อยนะแต่ตัวนี้ปล่อย